สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมเกียรติคนขับแท็กซี่ชาแนลครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ตอนเช้าได้นี่ เพิ่งอยู่หกโมงครึ่งเนี่ยแต่เว้นยังบ่ขึ้น นะครับ อุณหภูมิสิบหกองศานะครับนี่ตอนนี้อยู่ลาดกระบัง เขตลาดกระบังครับตอนนี้ ผมก็ คันอยู่บ้านนอกนี่จิคักกว่านี้อยู่ นี่อยู่ในเมืองแล้วนี่มันก็เหมือนบ้านนอกแหละว่าเพราะว่ามันอยู่ชานเมืองเนาะ มันก็ออกจากตัวกรุงเทพมาแต่ว่ามันเขตกรุงเทพอยู่ด้วยนี่ อันนี้ยังเขตกรุงเทพอยู่นะครับนี่ มันก็ยังอากาศเย็นอยู่นะครับ ตอนนี้ผมก็เตรียมตัวแล้วนะครับเมื่อวานนี้แล่น บ่ได้ คะแนนเลยนะครับ บ่เหลือคะแนนได้แต่ค่าเช่ากับค่าแก๊ส แต่มื้อนี้ ผมก็เลยจีออกแต่เช้านี้ครับเตรียมตัวติดเครื่องไว้แล้วครับ ติดเครื่องไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ อยู่หม้องเก่าครับ หน้าห้องคือเก่าล่ะครับ มาเอาบรรยากาศ ตอนเช้าๆ ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะครับ นี่ บรรยากาศตอนเช้าๆโอ้ย อากาศเย็นนี่ครับนี่ ขนาดอาบน้ำแล้วเด้ ผิวก้านเด้ ผิวก้าน นี่ล่ะ ข้างป่ากล้วยคือเก่าแล้วครับ กล้วยก็งามงามเครือใหญ่ลูกใหญ่ นะครับ บ่อปลานี่ก็บ่มีคนเลี้ยงคนนั่นแล้วตอนนี้ นะครับ บรรยากาศคือเก่าคือเดิมล่ะครับ นี่ เบิ่งเครือกล้วยเขา กล้วยเขางามงาม เครือยาวนะครับ นี่นะผมอยากได้พันธุ์จังซี่ล่ะ ใบตองนี่ก็ถือล่มหลายก็ สอยหมดแล้ว นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับตอนนี้ บ่ทันสวย ปานใดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็วันพฤหัสนะครับ พฤหัสถึงวันศุกร์บุนี่ วันนี้วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ แล้ว เตรียมตัวออกหาอยู่หากินแล้วครับนี่ ผมก็ติดเครื่องติดหยังไว้เรียบร้อยนะครับ บรรยากาศหน้าห้องครับ ตอนเช้าๆเด้อ ยังสี่ล่ะ คนขับแท็กซี่ เช้ามากก็ได้ออกเมื่อวานนี้ไปกินเลี้ยง สตรีมบ่ได้เลยสตรีมไลฟ์สดบ่ได้เพราะว่าลิขสิทธิ์เฉย จำเป็นก็ต้องลบออก นี่ล่ะ ไปเดี๋ยวยีพาไป พุ่นละปั๊มแก๊สครับเดี๋ยวแวะไปเติมแก๊สก่อน นะครับ ไปชมบรรยากาศ ของเช้าวันศุกร์นะครับบนถนนหลวงแพ่งนะครับ ไปเดี๋ยวไปกันเลย นี่นะครับนี่บนถนนหลวงแพ่งนะครับ ตอนเช้าๆบรรยากาศ เย็นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียน โรงเรียนแสงนิรันดร์นี่ครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะมุ่งหน้าไปเติมแก๊สนะครับไปกลับรถพูนแยกวัดพลมณีพุ่นนะครับ เพราะว่าหม่องนี้เขาปิด เขาปิดบ่ให้ยูเทิร์น เฮ็ดมาแล้วก็แทนที่จะให้เขายูเทิร์นเนาะ ก็บ่ให้เขายูเทิร์นพูนให้ไปยูเทิร์นไกลๆ เบิ่ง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  ดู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  รถมาทางตรงแต่ว่าไม่ชะลอให้เลย นะครับ กำลังเดินทางครับ มองนั่นน่ะ แทนที่ที่ให้เขายูเทิร์นเนี่ยเขาบอกให้เขายูเทิร์นเทสที่ยูเทิร์นอย่างดีเด้ครับนี่ เฮ็ดยูเทิร์นอย่างดีเลย แต่ว่าปิด ปิดเสยนี่ ป่านนี้ผมก็ต้องไปกลับรถไกลไกล จะเขาเฮ็ดมาเฮ็ดหยัง เฮ็ดมาแล้วบ่ให้เขากลับ คำว่าอันตรายมันอยู่ที่คนขับ เมื่อคนขับมันบ่แม่นว่า นั่นเลย ใจร้อนในคนขับรถแท็กซี่ ซุมื้อ เอ้ยขับรถ ทั่วไปนะขับรถบ้าน คนขับรถบ้านในอันตรายที่สุดคนขับแท็กซี่เขามีมารยาทในการขับรถอยู่ แต่ว่าไอ้พวกขับรถบ้านนะ นะครับได้รับผู้โดยสารแล้วครับตอนนี้ได้ผู้โดยสารแล้วนะครับ
ไปสนามบินค่ะ
ครับผม
ชั้นหนึ่งปลอดภัยค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปดูสนามบินกันนะครับ ครับหลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วนะครับ นี่กำลังออกจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็จะไปเติมแก๊สนะครับ บางทีปิดเริ่มปิดไฟว่างไว้ พอดีผู้โดยสารเอื้อนก็ต้องมารับก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะวนไปเติมแก๊สที่ลาดกระบังนะครับ สนามบิน เป็นทหารเครื่องบินแล้วครับไปต่อนะครับ จะได้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นี่ล่ะ คนขับแท็กซี่เช้ามาก็ต้องออกมาได้บ่ได้ก็ต้องออกครับเช้านี้ก็เก้าสิบสามคะแนนนะครับ เที่ยวแรกนะครับ ใครอยู่ แต่ว่าแล่นไกลเด้ ตั้งสิบกว่าโลพุ่นแหล้วครับ มาถึงทางออกแล้วครับ ถนนสุวรรณภูมินะครับ นี่ต้องไปกลับรถ ตอนเช้าๆมันรถก็ติดหลายหลายรถติดคักเลยอ่าจะได้ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับ เจอกันอ่าขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านประสบแต่ความสุขนะครับ คิดสิ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาตรปรารถนาทุกประการนะครับลำลำรวยๆทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ตอนนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลง ร้อนๆหนาวๆก็ดูแลสุขภาพนำเด้อครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ